จวด ไป โอเคค่ะพี่น้อง เจอกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กับช่องรัตนากินแซ่บแสบดาก คือเก่ามื้อนี้เฮามาแสบดาก อิหยังติ ปลาหมึกย่าง กับจิ้มแจ่วซีฟู้ดเด็ดๆ มา จวดฮองท้องก่อน ฮองท้องข้าวเหนียว อืม แซ่บ กระเทียมน้อยองค์ลง ขาดข้าวเหนียวบ่ได้ ฮองท้อง มันสิแสบท้อง น้ำเก๊กฮวย แก้คาว เพิ่นพาว่า จัดไปค่ะ แซ่บ จวด สุด สุดติ่ง มา กระเทียม อืม ผักเรามีมะระ ผักชี ออกทงเทง แซ่บ เด้ง อืม กระเทียมเนี่ย พม่ามาขาย เห็ด คือพม่าล่ะ พม่านี่ล่ะ ว่าพูดไทยไม่ชัด ทำอร่อย อืม แล้วเฮ็ดเอาแซ่บ อืม อืม ไป อืม อืม ไป อืม ไม่มีความเผ็ด เอ้ย ไม่ใช่ไม่ ไม่มีความคาว เอ็น จุ่ม จุ่มบุบ จุ่มบุบ คำยังไง โอ้ my god อืม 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 อ่ะ ขาดครึ่ง น้ำเก๊กฮวยซ่าซ่า อืม กินไปกินมาเผ็ด กับแกล้มอย่างดีนะจ๊ะ อืม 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 เผ็ด เข้ากันคักนะ บักโทงเทง เผ็ด เบคอน โทงเทง แคปกูด แคปกูดเบอร์รี่ ชื่อ สรรพคุณ ช่วยต้านมะเร็ง อืม ช่วยต้านมะเร็ง มะเร็ง ทุกคนมีโอกาส เพราะว่าอย่างที่การใช้ชีวิตประจำวัน แต่ละคน มลพิษมลภาวะการกินกันอยู่ ซุอย่างเลย อาจจะว่าโอ้ฉันไปวิ่งออกกำลังกายทุกวันฉันออกกำลังกายนู่นนี่นั่น อย่างน้อยถ้ามันมีอิหยังต้าน ต้านมะเร็งก็ยังดี กินวันละสี่ห้าลูกก็ยังดี มันออกเปรี้ยวๆหวาน จะหวานอมเปรี้ยว นิดนึง ความเปรี้ยวนำแต่มีความหวานหน่อย เป็นโทงเทงเหนือ มาจากเหนือ นี่ อืม อืม ระบบขับถ่าย ดี ดี ลำไส้เรา ลำไส้คนที่บ่ค่อยขี้จั่งซี้นะ คนที่แบบว่าไม่ค่อยเข้าห้องน้ำ กินก็ดี มันช่วยระบบขับถ่าย มันจะเป็นเม็ดน้อยๆข้างใน อืม อืม กินวันละสี่ห้าลูก สิบลูก ประมาณนี้ละ ซื้อมากล่องหนึ่ง ซื้อมาจากแมคโคร นี่กล่อง เก้าสิบห้าบาท บางวันก็แปดสิบเก้า บางวันก็แปดสิบห้า ช่วงนี้มีฤดูกาลของเขา ร่างกายคนเราเนาะ มันก็เอาแน่เอานอนกับมันบ่ได้ อยากกินอันนี้ ปลาหมึกย่างใช่ไหมคะ เราย่าง หน่วยหนึ่ง มะเร็งมาแล้ว มีโอกาสนะ เนาะ ย่างไง เวลาย่างแล้วควันมันขึ้น มันไม่มีไหม้ก็จริง แต่มันมีควันที่เกาะ เรามองไม่เห็นหรอก ไม่รู้นะ เราก็สิว่าโลกสวยแต่อีนี่มันสิมาสแต็กหยังเถอะเต้ย ก็บ่แม่น ก็พูดถึงเนาะ ก็พูดถึงว่า ให้ระวังกันไว้ หนึ่ง ช่วยต้านมะเร็ง สอง หลอดเลือดใน อ่า เลือด เส้นเลือดเราไม่อุดตัน นี่ หลอดเลือดไม่อุดตัน นะ เห็นปะ สาม ลำไส้ กินเข้าไปแล้ว มันเข้าห้องน้ำ มันอุจจาระออก นี่ ความเปรี้ยว ความเม็ดเล็กๆของเขาอะ เข้าไปในลำไส้เรา นี่ มันก็จะช่วยเรา มาบอกคำตอบ แล้วแต่สิคนสิเชื่อบ่เชื่อ แต่ว่ามันแซ่บพอ มีความอร่อย หอมๆ ก็จะหมักเสาวรส มันจะหอมๆ แล้วก็มีเม็ดเล็กๆ อืม อืม พรุ่งนี้ต้องไปแวะซื้ออีก หมดแล้ว มากล่องหนึ่งหมดแล้ว เพราะว่าก็ให้ลูกให้เต้ากินนำ ให้ผัวกินพร้อม อืม มันจ่อยหลายๆ ความสิซอยเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ มันสิมีเชื้ออหย่างบอกข้างในเราบ่รู้เรายิ่งกินยิ่งดื่มเนี่ย เนี่ย ใครดื่มทุกวันเนี่ย ก็มีความอันตรายอยู่พอสมควรเนาะ ตับเราทำงานหนัก น้ำบักโทงเทง ใครชอบกินปิ้งย่างเนี่ย ลองไปซื้อมากินเด้อพี่น้องเด้อ มันแสบอยู่ โอเคอยู่ละ อะไรที่มันมีรสเปรี้ยวธรรมดาเฮาก็สิเป็นมะนาวให้ความเปรี้ยวก็กินไปวันละน้ำวันละลูกเนี่ย บีบใส่น้ำอุ่นๆสิก็ดีคือกัน แล้วก็มาบอกต่อกัน อันนี้มันก็ให้ความเปรี้ยว แล้วก็ระบบลำไส้เฮาก็สิดีขึ้นสิเนาะ เพราะว่าอย่างที่เรากินคลิปเนี้ย ผักมันก็ช่วยได้เยอะแล้ว แต่เรามีเสริมเข้าไปอีกเนาะ มันก็สิซอยกลับไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้คลิปกินปลาหมึกได้มาสามไม้สามไม้ร้อยเนาะ คนพม่าเพิ่นขาย น้ำจิ้มแซ่บแซ่บเด็ด ถ้าน้ำจิ้มไม่หมดเดี๋ยวจะเก็บไว้ แล้วก็ไปกินกับอย่างอื่น เนี่ย เด็ดมากเลย เผ็ดหวาน เผ็ดหวานแล้วก็เปรี้ยว อืม แล้วเขาก็ให้อะไรนะกระเทียม กระเทียมลอยอองลอง ให้มันลอยอองลอง นี่ มีกระเทียมอยู่ในนี้ลอยอองลอง นี่ ใช่ไหม แซ่บ ถือว่ารสชาตินี่คือแบบผ่าน สามไม้ร้อยถือว่าถูกเลยเนาะ เขาขาย แต่อย่างว่าแหละ แต่ตัวค่อนข้างแพง ตัวใหญ่ขนาดนี้ ตัวใหญ่ประมาณนี้ ประมาณร้อยหกสิบ อืม เกือบไปแล้ว เกือบเอาของเขามาแล้วล่ะ แต่ก็อยากกินน้ำมันตัวใหญ่ เดี๋ยว ค่อยๆไปเรื่อยๆนะพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็แซ่บด้วยกัน ส่วนที่มันแบบนี่เขามาตัดเป็นชิ้นเล็กๆก็จุ่มน้ำอะไรของเขา แล้วก็มาย่างหอมหอม ขับรถผ่านหอมหอมก็เลย วันนี้ซื้อดีกว่า เราก็เลยอยากกิน เพราะกินแล้วเออมันก็แซ่บของเขา ต้องมีผักชีต้นหอม แซ่บ เฮาได้ผักชีมาแล้ว ขาดต้นหอม เนี่ยอร่อย อืม กับแกล้ม มันเป็นกับแกล้มชนิดหนึ่ง กับน้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวยก็เข้ากันกับปลาหมึก เมาท์มอยนานเห็นไหม ว่าแล้วเห็นบ่ อืม บ่ได้กินโดนด้วยกันนี่นี่ ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนนั้นน่ะ ขวดหน่อยนึงนี่ อืม มันก็เป็นซิมึนๆอยู่นะ เนาะ นี่แหละ ก็สิมาพูดถึงสรรพคุณของโทงเทงซื่อๆดอกมื้อนี้ก็เลยแบบเมาไปนานๆแหน่พี่น้องเอ้ย โทงเทงมันมีสรรพคุณต้านมะเร็งจั่งซี้นะ ทุกอย่างของเปรี้ยวนะ จริงๆแล้วอ่ะมันจะช่วยได้เยอะ ในการต้านมะเร็งเนาะ อยากให้ทุกคนเนาะลองลองลองไปหากินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าอาจจะช่วงนี้หน้ามันด้วยแหละ นี่ ช่วงหน้ามัน มันจะมีเม็ดเล็กๆ เหมือนเม็ดเหมือนเม็ดมะเขือเหรอ เม็ดมะเขือ นี่นิดน้อยก็จะมีน้ำเสียมาโทงเทงทางภาคเหนือ อืมเฮาก็บ่แม่นคนเหนือดอก แต่ว่าเราก็รู้เนาะว่ามันจากภาคเหนือ ในฤดูกาลนี้เนาะจ้ะเนาะ จริงๆก็อยากเอามาขายพู้นเด้ อืม อยากไปรับมาขายอยู่เด้ บัดห่ามีคนสนใจพู้นเด้ แต่ว่าซั้นเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บคักมื้อนี้แซ่บแซ่บนี่ยังกินบ่หมดอยู่นี่ เออแซ่บเด้นี่ จักหน่อยก่อนอืมอืมอืมแซ่บมะระดีเหมือนกัน สรรพคุณของเขาดีเช่นกัน ดีตรงที่ว่า คนที่เป็นเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานนะคะ ลดน้ำตาล นี่ สรรพคุณของเขา ช่วยลดน้ำตาลในเส้นเลือด อืม นี่คือสรรพคุณของมะระ มะระขี้นกยิ่งดี ช่วยลดน้ำตาลอย่างแรง ใครที่เป็นเบาหวาน กินมื้อละ ประมาณสักสองหน่วย สองลูก เอาเม็ดมันออก กินสดๆเลย อืม ช่วยลดน้ำตาล มะระจีนก็ดีคือกัน แต่ว่ามันสิมีความขมหน่อยกว่ามะระของเรา กว่ามะระไทย มะระขี้นก มะระขี้นกจะสรรพคุณแรงกว่าดีกว่า แต่มะระจีนก็ดีเช่นกันเนาะ มันจะมีน้ำหลาย เวลาเราหยำมันสิกลางกรอบกรอบกรอบมีความขมไหมขม แต่ไม่มาก แซ่บ พี่น้อง กั้นใจกิน อย่าสิไปย่านมันผักหญ้านี่ ผักทุกชนิดเลยเราไม่ต้องไปกลัวอะไรทั้งนั้น บางคนบ่กินผักใหญ่มาปานนี้บ่กินผักบ่เอา ไม่ใช่นะคะ การกินผักเป็นการที่ดูแลข้างในเรา ล้างให้มันสะอาดสะอาด บางทีอาจจะมียาก็มีนะ แต่เราต้องล้างแช่เกลือให้สะอาดสะอาดก่อนมากิน ล้างให้สะอาด อืม เนาะ มื้อนี้อุ้ยได้สรรพคุณทั้ง เอ่อ ทงเทงเนาะ แคปเบอรี่ แล้วก็มีมะระขี้นก มะระจีนที่เราได้ กระเทียมก็ดีนะ นี่มาถึงกระเทียมแล้ว ความรู้กระเทียม ใครกินกระเทียมได้ ถือว่าดีเช่นกัน เลือด เส้นเลือดเราบ่อุดตัน บ่อุดตัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหมือนกระเทียมมันจะร้อนเผ็ด มันเรากินลงไปแล้วมันจะไปช่วยให้เลือดมันวิ่งกระฉูด มันจะไม่จับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็ไหลในเส้นเลือดเราแล้วก็ไปเกาะไว้ ไหลออกไปแล้วก็ไปเกาะไว้ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันสิบ่หนืด มันสิบ่เหนียว เนี่ยกระเทียม ดีเช่นกัน ผู้ใดกินได้มื้อละสองสามกีบก็ดี เนาะพี่น้องเนาะ เราเอาสรรพคุณ เป็นหยังเราต้องมาบอกกันเรื่องนู้นเรื่องนี้ ก็เพราะว่าเราอะศึกษา เพราะว่าคนใกล้ตัวเราเป็นเบาหวาน แฟนเราเป็นเบาหวาน เออ เราก็รู้ว่า เออ อันนั้นกินดีหรือไม่ดี อืม ประมาณนี้ เบาหวานน่ะ ก็สามารถเป็นได้ทุกคน เพราะว่าแฮ่งเฒ่าไป ยิ่งแก่ไปข้างหน้า ระบบเผาผลาญเราอะ มันจะไม่ มันจะไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ คนที่สี่สิบห้าสิบขึ้น ระบบเผาผลาญเราจะไม่ดี ยิ่งคนที่ไม่ออกกำลังกายเลย เบาหวานนี่มีโอกาส เพราะว่าเรากินลงไปอะ เรากินได้เต็มที่ แต่การย่อย อินซูลินสร้างออกมาที่จากร่างกายเรา มันจะเอาอินซูลินออกมา เพื่อยับยั้งน้ำตาล น้ำตาลมันมีอะไร ข้าวที่เรากินลงไป กับข้าวที่เรามีเติมไหมล่ะ เสียงส้มตำมีน้ำตาลไหมล่ะ อินซูลินมันสร้างออกมาไหวไหม เพื่อมันจะผลัก ผลักพวกนี้ออก บางทีตับเราสร้างอินซูลินไม่ทัน ตับข้างในเนี่ย มันสร้างอินซูลินออกมาไม่ทัน มันก็อ่อนแอแล้ว ไม่ทัน ตับไม่ทัน ทีนี้ไม่ทันทำยังไง มันจะออกอาการ มันจะออกอาการแล้วทีนี้เบาหวานมา จั่งใดเพลีย อ่อนเพลีย หน้ามืด ทำอะไรก็ไม่เต็มที่ อยากกินอะไรหวานๆ อยากกินแต่อิหยังหวานๆ อยากกินแต่พวกน้ำอัดลม พวกอิหยังหวานๆ กินลงไปแล้วรู้สึกว่าสดชื่น รู้สึกว่ากินลงไปแล้วมันรู้สึกสดชื่นข้างในอะ เราเลยจะกินอีก กรอกเข้าไปอีก กรอก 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 นั่นแหละ ออกแล้ว วันต่อมาคุณจะน็อกทันที นี่อาการนี่อันตรายเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดที่แบบว่า เฮ้ย ฉันเป็นประมาณว่ายังไงอะ คือแบบ เฮ้ย ใช่หรือเปล่า ให้เฮาไปตรวจค่าน้ำตาลก็ยังดี มึนหัว อ่อนเพลีย ฉี่บ่อย อาการนี้อันตราย ใกล้มาแล้ว ถ้าเลี่ยงพวกหวานก่อน เลี่ยงก่อน เลี่ยงไปเลย มากินพวกต้านมันไว้ก่อน ก็คือมะระ อืม ก็คือมะระต้านมะเร็ง เออ ไม่ใช่ มะระต้านเบาหวานเนาะ แต่ต้านที่ดีของมะเร็งก็คือบักโทงเทง ในลักษณะออกเปรี้ยว หรือบักมะนาวบ้านเฮาก็ได้ คนที่หาได้ง่ายๆเลย กินวันละหนึ่งลูกเนาะ เนาะ โอเคค่ะ สรรพคุณเยอะแยะมากมาย วันนี้เนาะ สิลงฮ้านก่อน เว้าหลาย เห็นบ่ ข้อยเว้าหลายอีหลี ข้อยเอาความในใจมาเว้าให้หมู่ ให้พี่ให้น้องฟัง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเนาะ มันมาจากคนใกล้ตัว และตัวเราเองก็อ่านข้อมูลมา แล้วก็มากินต่อ มาอันปล่อยสื่อให้ความรู้กันต่อไปอีกเนาะพี่เนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะเนาะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ